สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องมาดามเล็บดำค่ะ สบายสบายสไตล์แม่บ้านต่างแดนเนาะค่ะ ค่ะ หายหน้าหายตาไปหลายมื้อเนาะค่ะ กะยากค่ะ หลังจากไปเที่ยวกลับมาแล้วก็มีงานให้สะสาง แล้วกะถ่ายคลิปไว้หลายคลิปอยู่ค่ะ แต่ว่าก็บ่ทันได้มีเวลาตัดคลิป แล้วก็บ่ทันได้มีเวลาลงค่ะ แล้วมื้อนี้เฮาก็สิพามาเฮ็ดนี่ค่ะ ต้นหอม มีต้นหอมหลายๆ ค่ะ นี่ค่ะ ต้นหอม เป็นต้นหอมที่เฮาซื้อมาขายบ่เบิดค่ะ ปล่อยไว้มันก็สิเหลืองเนาะค่ะ เฮาก็เลยว่าเฮาสิมาคั้นส้มผักค่ะ ค่ะ เฮาก็มาเบิ่งวัตถุดิบกันค่ะ นี่ค่ะ วัตถุดิบเฮาก็จะมีต้นหอมค่ะ มะเขือเหลือง ข้าวเหนียวแช่ค่ะ เป็นข้าวสารจักกำมือหนึ่งเนาะค่ะ ผงชูรส แล้วก็เกลือค่ะ ก่อนอื่นเฮาก็จะมาทำความสะอาด ตัดต้นหอม ตัดไอ้ฮากมันออก แล้วก็ตัดเคิ่ง แล้วเฮาก็จะแช่น้ำเกลือไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ นี่จ้า หลังจากที่เฮาทำความสะอาดเอาฮากเสร็จแล้วตัดเคิ่งค่ะ แล้วก็เปิดน้ำใส่ แล้วก็แช่เกลือไว้จักครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งค่ะ แช่เกลือเข้าไปหลายๆ เลยค่ะ นี่ค่ะ เฮาแช่เพราะว่าอยากให้ผักมันเหนียวค่ะ เวลาเฮาคั้นแล้วมันจะยังเป็นเส้นอยู่เนาะ บ่แม่นคั้นแล้วเป็นซุปค่ะ ใส่เกลือเพิ่มอีกจักหน่อย ส่วนมะเขือเหลืองเฮาก็เฮ็ดคือกันค่ะ เฮาก็จะหั่นแล้วก็แช่น้ำเกลือไว้ค่ะ ประมาณครึ่งชั่วโมง แช่ไว้จักคราวก่อนนะคะ นี่ก็เป็นผักที่เฮาแช่ไว้ ก็แช่ไว้โดนเติบค่ะ ก็ไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ สุดสิกลับมาค่ะ ผักก็เริ่ม ผักมันเหนียวแล้วค่ะ เดี๋ยวเฮาก็จะมาคั้นให้เบิ่งเนาะค่ะ นี่ค่ะ ก่อนอื่นเฮาก็จะล้างออกก่อน นี่ค่ะ เทน้ำเกลือออกค่ะ ก็จะเหลือแต่ผักเนาะ นี่ค่ะ เฮาก็คั้นแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เอาเกลือใส่อีกค่ะ ให้มันหยาๆ จ้า พอเฮาคั้นแล้วแล้วก็จะมาถึงขั้นตอนการล้างค่ะ เฮาก็จะล้างจากประมาณสองน้ำเนาะค่ะ ปั่นออกแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ล้างเสร็จแล้วเฮาก็พักไว้ก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวเฮาจะมาเฮ็ดในส่วนของบักเขือค่ะ นี่พักไว้ก่อน อันนี้บักเขือที่เฮาแช่น้ำเกลือไว้ค่ะ นี่ค่ะ เราบักเขือเฮาก็ใส่เกลือค่ะ ขยำนิดหน่อยค่ะ คั้นแล้วแล้วค่ะ เดี๋ยวเฮาสิมาปรุงกันค่ะ นี่เป็นข้าวสารที่เฮาแช่ไว้ค่ะ ข้าวสารเหนียวเนาะค่ะ อยู่เมืองนอกข้าวมันบ่มียางค่ะ เพราะว่าเขาสีมาโดนแล้ว มันเป็นข้าวเก่า เฮาก็สิใช้วิธีการแช่ข้าวแล้วก็มาตำละลายน้ำเอาค่ะ เพราะว่าน้ำซาวข้าวอยู่เมืองนอกมันใช้บ่ได้เนาะค่ะ กับการเฮ็ดส้มผักเนาะค่ะ มันเข้มข้นบ่พอ เพราะว่าข้าวมันบ่มียางค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ข้าวสารตำผสมน้ำค่ะ ค่ะ หลังจากที่เฮาตำข้าวละเอียดแล้วเนาะค่ะ เฮาก็จะปรุงรสด้วย มื้อนี้เฮาสิใช้เป็นดอกเกลือค่ะ นี่ค่ะ ดอกเกลือ สิใช้เป็นเกลือทะเลหรือดอกเกลือก็ได้ค่ะ แต่ว่าโดยส่วนตัวเฮามักดอกเกลือเนาะค่ะ เพราะว่ามันก็จะมีความนัวๆ นี่ค่ะ ใส่เข้าไปประมาณ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่ผงนัวครึ่งช้อนชาค่ะ นี่ค่ะ เฮาตำแล้วแล้ว เฮาตำแล้วแล้ว เฮาก็จะผสมน้ำค่ะ นี่เนาะค่ะ เพราะว่าเฮาบ่มีน้ำซาวข้าวเนาะค่ะ น้ำซาวข้าวอยู่เมืองนอกมันก็ค่อนข้างจะใสค่ะ นี่ค่ะ แล้วเฮาก็เทลงไปบนส้มผักของเฮาแบบนี้ค่ะ บางคนเพิ่นก็สะดวกใช้เป็นข้าวนึ่งก็ได้คือกันเนาะค่ะ แต่ว่าบางเทื่อข้าวนึ่ง เวลามันผุแล้วมันแลดูบ่สวยงามปานใดค่ะ เฮาว่า นี่ค่ะ นี่นะคะ น้ำบ่ทันได้ท่วมปานใด เฮาสิเติมน้ำอีกจักหน่อยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ เฮาก็สิซิมเบิ่งจักหน่อยเนาะค่ะ ว่าเพิ่นน่ะรสชาติเค็มพอดีไป ค่อนข้างจะเค็มพอดีเนาะค่ะ ค่ะ เสร็จลงไปแล้วค่ะ สำหรับส้มผักหอมใส่บักเขือเหลืองของเฮาเนาะค่ะ เฮาก็สิเอาใส่กระปุกปิดฝา แล้วก็วางไว้หม่องอุ่นๆ จัก 2-3 มื้อก็กินได้แล้วค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้นำเด้อค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ